แสนซึ่งมีทั้งหมดผู้นำ ในการเข้ารับอบรมครั้งนี้นะครับ ส่วนบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยมันทองก็ได้จัดงบประมาณ เกี่ยวกับเรื่องการอบรมในครั้งนี้โดย แกนนำหลักก็คือโครงการสปสชหลักประกันสุขภาพของตำบลห้วยมันทอง ซึ่ง ในขณะนี้นั้นซึ่งมีโรคต่างๆนะครับมีโรคติดต่อและไม่โรคไม่ติดต่อแล้วก็โรค เรื้อรัง ในเขตรับผิดชอบของสถานีอนามัยบ้านกำแพงแสน ซึ่ง เรื่องโรคไข้เลือดออก ปัจจุบันนี้ก็มีความรุนแรงเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศ หรือระดับจังหวัดระดับตำบลตำบลห้วยมันทองนั้น ในครั้งนี้ ตั้งแต่ ตุลาปีห้าเก้า มีทั้งหมดยี่สิบราย ซึ่ง ชมรมห้วยมันทองรักสุขภาพ ตระหนักในการที่เกิดโรคไข้เลือดออก ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกอนุมัติงบประมาณในการควบคุมป้องกัน ไม่ว่า ใส่ทรายก็ดีพ่นหมอกควันก็ดี และกำจัด สิ่งปฏิกูลต่างๆเช่นอสมนะครับก็ได้ร่วมกันกับผู้นำชุมชนเกี่ยวกับเรื่อง ฟั่ม โอ่ง เก็บภาชนะ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ ทุกหมู่บ้าน ซึ่ง เราได้แบ่งเป็นทั้งหมด ห้าปอกับหนึ่งขอนะครับ ปอที่หนึ่งนะครับ ปอที่หนึ่ง ก็คือ ซึ่งได้มีการ กำจัด ขออนุญาตครับ ครับปอที่หนึ่งคือ ครับปอที่หนึ่งคือปิดปิดแล้วก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนส่วนปอที่สองนะครับเปลี่ยนน้ำในภาชนะอยู่เสมอ ปอที่สามปล่อยปลากินลูกน้ำปอที่สี่คือปรับปรุงสิ่งแวดล้อมปอที่ห้าปฏิบัติประจำอย่างต่อเนื่อง ทุกเจ็ดวันส่วนหนึ่งขอนะครับขัดภาชนะให้สะอาดนอกจากนี้ยังมีการพ่นหมอกควันนะครับยุงลาย ทั้งตำบล ของตำบลห้วยมันทองโดยรับได้รับงบประมาณจาก หลักประกันสุขภาพตำบลห้วยมันทองนะครับ เนื่องในโอกาสนี้นะครับซึ่งกับผมนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านนายกวัดไม้ชัยมงคลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยมันทอง เชิญท่าน กล่าวเปิดการอบรมในครั้งนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ